อ่าพี่น้องเอาสวัสดีสนุกลาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันเด้อเจอกันที่อุดรอยู่กำลังอยู่อุดรธานีเด้อพี่น้องวันนี้ ตอนนี้อยู่มาถึงวัดมาถึงที่ทำการแสดงแล้วค่ะพี่น้องอำเภอกุมภวาปีเนอจังหวัดอุดรธานีพี่น้องมาฮอดแล้วน้องคำลากำลังเฮ็ดมาลัยเองเด้อพี่น้องมาเบิ่งแน่นี่ <laughs> สวยงามขนาดไหน พี่น้องเบิ่งแน่เด้อนี่ฝึกเฮ็ดโอ้สวยอยู่นะคะสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ เฮ็ดน้องคำลาเฮ็ดมาลัยเองเลยมื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งเด้อสุดยอดเลย เป็นทุกอย่าง <laughs> อืม ไม่มีใครทำให้ทำเอง อืม เราเฮ็ดเองได้อพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ น่ากำลังเฮ็ดมาลัยบ้านฮัก นี่ ใครอยู่ใครอยู่เออได้ละได้ละพี่น้องได้ละอ่ะพอได้ แหวงออกไปเลย อืม อืม
เสมอกัน
อืมอ่ะไป นี่นี่มา น้องเขาลังฝึกเฮ็ดเด้อเป็นอย่างดอกสวยไม่สวยก็อยู่ที่ใจ <laughs> กำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี บ้านฮักเป็ดน้อยที่มาให้มาไล่เด้อพี่น้อง นางคำหลากำลังมือนี้มุง ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดเองเลยนะคะ <laughs> ฝึกเฮ็ดมาไล่พี่น้อง มาเด้อฝนบ่ตก
มีพี่โกะจะมาทำให้อยู่นะคะ แต่ว่า
อ๋อ ลองทำเองก่อนเนาะ
ทำเองก่อน
ดีแล้ว พี่น้องปลอดฝนแท้บ่มีไม่มีฝนนะพี่น้องอากาศปลอดโปร่งเด้อพี่น้องไผบ่ได้มาแถวนี้เปล่ามาเด้อไผอยู่แถวนี้ อุดรธานี กุมภวาปีในในตัวอำเภอเลยพี่น้องกุมภวาปี แสดงที่วัดอะไรเนาะ เป็นแสดงนี่มาอยู่วัดแถวกุมภวาปีนี่แหละค่ะ วัดจอมศรีพี่น้อง นี่แหละอยู่แถวๆนี่แหละอืมอืมได้ได้ได้ละเริ่มได้ละ เข้าส่งแล้ว อืมเฮ็ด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  อืม ค่อยๆเฮ็ด <laughs> เดี๋ยวก็เป็น เฮ็ดมาไล่พี่น้องเฮ็ดมาไล่ ให้เฮ็ดไม่ให้บ่มาบ่งามแกะไม่พี่น้องมันเฮ็ดได้ เออ ฝึกฝึกฝึก ฝึกทำด้วยตัวเองพี่น้องเอ้ยเอา อืม